ต้องบอกเลยว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาที่คนดีหรือไม่ดี
ครับ
ปัญหาคือว่าเรื่องการดื่มเหล้าเนี่ยมันจะไปเบียดบังไอ้เรื่องสติสัมปชัญญะนะครับ
ครับ
แล้วก็ทำให้คนเนี่ยไอ้ส่วนที่สติที่จะบอกว่าอะไรดีอะไรถูกอะไรผิดอะไร ไม่ดีเนี่ยมันสูญเสียไป คนก็จะทำอะไรที่แบบแผลงๆขึ้นมานะครับอย่างเช่นบางทีทะเลาะกันแล้วก็พูดสิ่งที่ไม่ควรพูดทั้งนั้นจริงๆเนี่ยรู้ว่าไอ้ตอนที่ไม่เมาเนี่ยคงไม่พูด
อืม
แต่ว่าพอเมาแล้วเนี่ยมันก็จะพูดออกมานะครับ
ใช่น่าจะเป็นแบบนั้น
มันเป็นอย่างนี้แล้วบางทีไปด่ากันไงพอด่าปั๊บเนี่ยบางคนก็สมมุติว่าคนด่าถ้าปกติไม่เมาอย่างมากก็เอ้ยก็ด่ากลับแต่พอเมาแล้วเนี่ยบางทีมันควักมีดควักอะไรออกมาควักปืนออกมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ ครับ
ก็อาจจะเกิดปัญหาได้จริงๆมีอีกเรื่องนึงครับพี่ปุ้ยต่อจากเรื่องเมาแล้วก็เอามีดแทงเลยเนี่ยนะครับ
ฮะ
ก็คือเรื่องหมอที่โดนรถชน
หมอนุช
นะครับหมอมุกนะครับ
หมอมุก
ที่พี่ปุ้ยก็บอกว่าน่าจะคุยกันเหมือนกันเนี่ยนะผมก็ว่าเป็นประเด็นนะเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าผมสันนิษฐานว่าอาจจะเมา คือคนคนหนึ่งเนี่ยจะฆ่าคนคนหนึ่งโดยการเอารถพุ่งเข้าชนเขาได้เนี่ยโดยที่เหตุเพียงแค่ว่า จอดรถแล้วก็
จะลด
มาเบียดที่กันมาอะไรต่างๆเนี่ยนะ มันไม่น่าจะถึงขั้นที่ฆ่ากันอ่ะ
อืม
มันน่าจะต้องเมาอ่ะต้องเมาเหมือนกันอย่างเงี้ยเหมือนกับไอ้เอามีดแทงเนี่ยฮะ ก็คือเหตุเนี่ยมันจะเกิดอย่างนี้ได้ นั้นเนี่ยการ ที่ผมรณรงค์เรื่องเกี่ยวกับสุราเรื่องเกี่ยวกับเหล้าเนี่ยก็ด้วยเหตุนี้นะครับบางทีคนก็จะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมต้องรณรงค์เพราะว่าเราเจอกับเหตุต่างๆที่มันเกิดขึ้นอย่างเงี้ยค่อนข้างมาก
ไม่ภาพที่
ครับ
กรณีสื่อหรือทีวีต่างๆนำภาพวงจรปิดมาดูเนี่ย
ครับ ครับ
ถ้าสมมติที่หมอไวพูด
ครับ
ถ้าไม่เมา อาจจะยับยั้งชั่งใจหรือว่าขอโทษขอโพยกันแต่ว่า
ใช่
มีปากมีเสียงกันมากขึ้น
ครับ
หมอมุกเองก็ไม่รู้ที่เขาพูดเนาะ
ครับ
ที่คนที่ไป มอบ ตัว
ครับ
แต่หลายคนก็ไม่เชื่อว่าจะเป็นคนคนนี้
อืม
นะลองดูตัวอย่างที่มี
ครับ ก็ลักษณะนี่ถ้าใครเห็นภาพด้วยนะครับก็จะเห็นว่าจริงๆเนี่ยหมอมุกเนี่ยเขามีคลินิกกับมีบ้านอยู่ตรงนั้น
อ๋อครับ
แล้วปรากฏว่าก็มีรถ นิสสันนะครับสีเหลืองทองเนี่ยนะครับก็มาจอดอยู่ ขวางทางเข้าบ้าน
ครับ
เขาก็เลยเขียนกระดาษไปบอกที่ร้านอาหาร
บอกว่า
บอกว่าเนี่ยช่วยมาเลื่อนรถหน่อย
ครับ
รถทะเบียนนี้นี่ก็คงไปประกาศนะฮะนี่เขาคงเสียหน้าเนาะอาจจะเมาอยู่แล้วอาจจะไปกับแฟนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเกิดความเสียหน้าว่าตัวเองเนี่ยต้องถูกเรียกออกมาแล้วก็อาจจะหงุดหงิดทีนี้พอขับออกมาปั๊บปรากฏว่าหมอมุกเนี่ยก็เอารถไปซ้อนเขาไว้เขาก็ออกไม่ได้เขาเลยต้องเข็นรถออกนิดนึง
อาย
พอเขาเข็นรถคันหน้าออกเนี่ยเพื่อจะเอารถออกเพราะว่าหมอมุกเนี่ยไปจอดซ้อนเขาไว้เนี่ย นะครับ ก็เลยพ่อหมอมุกจะไปเข้าห้องน้ำ
อืม
นะครับในบ้านรีบเข้าห้องน้ำก็ปรากฏว่าเขาออกมาปั๊บก็มารออยู่อีกฝั่งหนึ่งครับ แล้วก็พอหมอมุกออกมาปั๊บ เขาก็ขับเข้าไปกลับรถแล้วก็ไปชนเลยฮะจนกระเด็นออกมานะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทางช่อง3เนี่ยทำภาพประกอบให้ดูว่าเป็นการวกเลี้ยวรถกลับแล้วก็ไปกระแทกอีกครั้งหนึ่งนะครับ
จัดรายการอยู่ฮัลโหล ฮัลโหล
ซึ่งตรงนี้เนี่ย
ว่า จัดรายการอยู่
ก็คิดว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าเสียดายเพราะว่าบุคลากรทางการแพทย์แต่ก็ได้โชคดีนะครับว่าหมอมุกเนี่ยก็ตอนนี้ทราบว่าพ้นขีดอันตรายแล้วนะครับ ก็ตอบสนองละ คือเดิมเนี่ยหมอมุกเนี่ยก็เพิ่งเขาจบทางด้านฝังเข็ม คือหมอ พันตรีแพทย์หญิงหทัยพรนะครับ อิ่มวิทยา
ครับ
ก็ไปจบทางด้านฝังเข็มมานะครับทีนี้ผมกลับมาฮะว่าเอ๊ะเรื่องอย่างนี้เนี่ยเราฟังที่รายการ ข่าวเด่นเย็นนี้ข่าวอะไรก็ได้เนาะแต่ว่าผมคิดว่าเมืองน่านเนี่ยต้องมาคุยกันเหมือนกันว่าบางทีเนี่ย ไม่ใช่คนคือเรามาบอกว่าคนเมืองน่านเนี่ยส่วนใหญ่เป็นคนดีโอ้ไม่มีหรอกไอ้แบบว่าที่
<chuckles>
มาทำแบบนี้
ครับ
แต่ต้องระวังครับบางทีเราจอดรถเนี่ยเดี๋ยวนี้รถมันก็เยอะเนาะ
เนี่ยครับก็จะเป็นปัญหาเริ่มเวลาจอดรถแล้วก็
ต้องระวังกันมากขึ้น อย่าไปทะเลาะกัน
ไปดึงเบรกมือไปขวางเขาเนี่ยบางทีก็เริ่มมีขีดมีขูดกันนะครับนี่สวัสดีครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับฟังที่คุณหมอพูดก็โอเคนะครับเนาะแต่ครั้นี้เราก็ต้องมาดูว่า โดยหลักของพื้นฐานพวกเราเนี่ยเราได้ ทำเรียกว่าให้ประชาชนได้เรียนรู้ในเรื่องเหล่านี้
อืม
อย่างไร
ครับ
นะครับ อย่างเช่นเรื่องของการกีฬาเราก็สร้างคนให้เป็นคนนะครับ สร้างให้คนรู้จักรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย
อืมครับ
ครับและถ้าอย่างเด็กๆเนี่ยถ้าเราสร้างก็ให้จากการรอคอยรอคิว
ครับ
รู้จักที่จะ
อ่า
อืม
ทำให้เขาเรียกว่าใจเย็นๆนะครับ
ครับ
โลกเราในปัจจุบันเนี่ยมันแข่งขันกันสูง ทุกคนก็ต่างเร่งรีบ
อืม
อย่างที่คุณปุ้ยพูดตลอดว่า
ครับ
เมืองน่านของเราเนี่ยห้องรับแขกคือทั้งจังหวัด
ครับ
แต่เห็นได้ไหมว่าอย่างตอนเช้าๆเนี่ยคุณหมอลองมาขี่จักรยานดูสิช่วง7 โมง 7 โมงเศษๆเนี่ยรถรับนักเรียนเอ่ยรถผู้ปกครองที่ส่งเด็กเอ่ยเหยียบกันกระหน่ำ
ครับ
อ่า
ไม่ได้สนใจเลยไม่ได้คิดว่าอะไรจะเกิดขึ้น
ครับ
แต่ตรงนี้ต่างหากเนี่ยเราต้องมาช่วยกัน
อืม อืม
เรื่องการมีน้ำใจ
ครับ
ให้รู้จักจังหวะในการรอคอยเช่นรถคุณไปข้างหน้าก็ไปไม่ได้ คุณก็ไปจอดทับไอ้ทางที่มันจะเลี้ยวซะ
อื ม
นั่นแหละ
รถที่จะเลี้ยวก็เลี้ยวไม่ได้
ครับ
ครับ
ถามว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยตรงเนี้ยผมอยากจะบอกว่าอยากจะเตือนพวกเราคนเมืองน่านว่าต้องช่วยกันมีน้ำใจให้ซึ่งกันและกัน
ครับ อืม ครับ
และภัยมันจะไม่มี อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งน้อกจาก
โอ ครับ
การดื่มสุรา
ครับ
ครับโอ้เยี่ยมเลย ครับเห็นด้วยเลยครับ
คือดื่มสุราก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ก็คงไม่ใช่ทั้งหมด
เป็นส่วนหนึ่ง ครับๆใช่ครับ
นะครับ ถนน ที่ไม่ดีเป็นหลุมเป็นบ่อฝาท่อระบายน้ำที่มันเผยอขึ้นมา
ครับ
ก็มีโอกาสทำให้เกิดอันตรายได้ถูกต้องไหมครับ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
แต่ว่าตรงนี้ผมก็เลยบอกว่าสุราก็อาจจะเป็นแค่ส่วนหนึ่ง แต่ถ้าเราโอเครณรงค์กันทุก
เป็น องค์ประกอบ
ๆ ทาง
ครับ
ช่วยกันดูแลสิ่งเหล่านี้
ครับ
นะครับ มันก็จะทำให้สังคม เราก็น่าจะลดเรื่องพวกนี้อุบัติเหตุ หรือว่าการ จะเกิดอุบัติเหตุได้ลงไปได้อีก
อ๋อ
นะและอีกเรื่องหนึ่งก็คือการป้องกันโรคนะครับผมคิดว่าเรื่องของสนามกีฬาก็เป็นจุดหนึ่ง
ครับ ครับ
ซึ่งจะทำให้คนเราเนี่ยมีสุขภาพแข็งแรง
ครับ
ครับ
สามารถต่อสู้กับโรคร้าย หรือว่า
อื ม
ลดการ
ครับ
เข้าไปอยู่โรงพยาบาลนะครับทำให้ประชาชนมีสุขภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ
ครับ
ผมก็เลยได้ยินเรื่องของการที่มติของสจ.น่านเนี่ยไม่อนุมัติให้ใช้เงินสะสมตรงนั้นออกมา
อืม อืม ครับ
แล้วก็คิดว่าในอนาคตก็คงจะไม่ได้ทำไปอีกนาน
อื
นะครับ ก็เห็นว่า
ม ครับ
อยากจะเชิญชวนพวกที่รู้ทั้งหลายเนี่ยลองหาแนวทางที่ว่าจะทำอย่างไรให้มีการเอามานำเรื่องนี้มาพูดกันใหม่
ครับ
หรือมีการ
อื ม
ทำยังไงให้มีการได้ก่อสร้างได้ เพื่อ
ครับ
เป็นของขวัญให้กับชาวน่านอย่างที่ท่านผู้ดำเนินรายการได้พูดถึงนะ
ครับ อื
ครับ
ครับตรงนี้ผมอยากให้ทุกท่านที่เป็นคนกีฬาหรือคนที่คิดว่าจะ
ม
อยากจะให้ลูกหลานหรือว่าบ้านเราเนี่ยมีความสงบมีความสุขเนี่ยได้ช่วยกันทำตรงนี้โดยกดดันสจทั้งหลายว่าต้อง
ครับ ครับ
ทำให้เกิดผลสำเร็จในฤดูกาลนี้นะครับ ผมก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับ
อืม
ก็
ครับ
ฝากบอกไว้นะครับ
ครับ
จะมีการรวบรวมรายชื่อ เพื่อยื่นเสนอให้กับสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดน่าน เพื่อให้นำมตินี้กลับมา
ครับ
แต่ท่านนายกก็คงทำไม่ได้เพราะหมดละให้สภาทบทวนกลับมาทบทวน
อืม ครับต้องทบทวน ครับ
อันนี้คือของขวัญที่เป็นจุดเริ่ม
ครับ
ต้นของ ความมีระเบียบวินัย
อา
ผมดูเรื่องหมอมุกเหมือนกัน
น้ำใจนักกีฬา ครับ
หมอมุกเองก็ไม่รู้เนาะเอารถไปจอด
ครับ อาๆ
แล้วไปเขียนติดรถเขา
อ๋อ ไม่ใช่
อัน
คนนั้นเขาไปเขียน
คนอื่นคนเขียนเขียน
คนเขียนคืออีกคนหนึ่ง
แล้วก็ไปจอด แล้วเวลาเขาออกไม่ได้
อา อา เขาออกไม่ได้
เนาะ ก็ทำให้เกิดอารมณ์
ครับ อารมณ์นี่สำคัญ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ
ครับผมสวัสดีครับพี่ปุ้ยและคุณหมอบอยแล้วก็ท่านผู้ฟังครับผมสุเรียนครับ
ครับผม
จ่าสุเรนสวัสดีครับ
ครับสุเรียนครับ สวัสดีครับ
ครับผมมีความคิดเห็นว่าที่นะครับ เรื่องของการเมืองผ่านไปถึงเรื่องของสนามกีฬานะครับ
ครับ
จะเห็นได้ชัดเจนว่านี่คือการเมืองที่เขามอบหมายให้ตัวแทนของเขาไปทำหน้าที่แล้ว
อืม
แล้วก็เขาบ่มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปตรวจสอบหรือว่าไปติดตามเลย
ครับ
ตอนถึงการเมืองปัจจุบันเนี่ย มันจะต้องมีกระบวนการที่สองก๊อกสองอ่ะ
อืม
คือก็ของการเข้าไปตรวจสอบแล้วก็เข้าไปดูแลแล้วก็การตัดสินใจนั่นไม่ได้หมายความว่า ตัวแทนตัดสินใจจบก็คือจบ
ครับ
ฉะนั้น ผม อยากจะเสนอว่าต่อเนื่องจากผู้ที่แสดงความคิดเห็นตะกี้นะครับว่า
อืม ครับ
ประเด็นเนี่ยในเมื่อทางการเมืองบ่สามารถที่จะ นำมาแก้ไขอย่างได้เนี่ย ในส่วนของภาคประชาชนชาวบ้านเขาน่าจะมีการ ทำเวทีหรือว่าประชาพิจารณ์อะไรอย่างก็ตามที่แสดงความคิดเห็นว่า เป็นการเรียกร้องให้หันว่าความต้องการตรงเนี้ย
อืม
เป็นความต้องการของเจ้าบ้านแต้ๆ
ครับ
การตัดสินใจของนักการเมืองที่เขามอบหมายไปทำหน้าที่แต่ในสภานั่นน่ะ
ครับ
มันเป็นเพียงแค่พิธีกรรมหรือว่ากระบวนการหนึ่งของประชาธิปไตย
ครับ
แต่จริงๆแล้วมันน่าจะมีกระบวนการที่ให้ประชาชนเข้าไปมีส่วนร่วม
อืม
ฉะนั้นผมอยากจะเสนอต่อจากผู้ที่ได้แสดงความคิดเห็นตะกี้นะครับว่า ในเมื่อทางการเมืองบ่สามารถดำเนินการตรงนี้ได้ ประชาชนของเราก็น่าจะมีเวทีอย่างสักเวทีหนึ่งขึ้นมาสะท้อน อาจจะผ่านรายการของเราก็ได้
ครับ
สะท้อนให้หันว่านี่คือความต้องการของประชาชนที่ต้องการสนาม กีฬาเพื่อเป็นการสร้างชาติสร้างคนในเมืองน่านของเรา
ครับ
ตรงนี้ขอแสดงความคิดเห็นครับ
ครับ
ขอบคุณ
ครับขอบคุณครับอืม
ขอบคุณครับ ก็ กว่าจะได้มากว่าจะมอบภารกิจมามีการทำถูกขั้นตอนมาโดยตลอดติดตามใช่ไหมจำได้ไหม
อา ครับครับ
เชิญทุกคน ไปร่วมลงมติว่าอยากได้สนามกีฬามาเป็นขององค์การบริหารส่วนจังหวัดน่าน
อืม ครับ
เพื่อจะได้พัฒนาและให้มันดีขึ้นเพราะท้องถิ่นเองเล็กๆเนี่ยไม่สามารถจะดำเนินการได้
อืม ครับ ครับ
ทุกคนก็รับกันหมดนะและสจทุกๆครั้งก็จัด
ครับ
กรีฑาอนุบาลหนูน้อยก็มีความสุขกับเรื่องนั้น
อืม อืมครับ
ที่ผ่านมามันตอบคำถามว่าแล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีเจ้าสวทเจ้า
ครับ
หมอบอยกับปุ้ยเจ้า
ครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
แต่เจ้าอยากขายได้เหมือนกันเจ้าสนามกีฬานะเจ้า
ครับ
อืม
ได้สร้างเยาวชนเป็นคนดีที่ว่าเข้มแข็งในประเทศไทย นะเจ้า
อืม
ครับ
จะได้พัฒนาการร่างกายตลอดนะเจ้า
ครับ
ครับ
เจ้าขอความคิดเห็นอยากได้นะเจ้า
ครับ
อืมโอ้มีคนโทรมาเยอะทีนี้พี่ปุ้ยรู้ไหมว่าลึกๆเขาประชุมกันเนี่ยเขามีเหตุผลอะไรที่แย้งคืออย่างงี้บางทีเนี่ยคือผมไม่กล้าวิจารณ์เนาะเพราะว่าผมบอกว่าไม่กล้าบอกว่าอะไรถูกอะไรผิดอะไรยังไงเพราะผมไม่รู้ว่าเขาประชุมกันเนี่ยด้วยเหตุผลอะไรอย่างเช่น
แต่นี่นะเจ้าสวัสดีเจ้า
วันนั้นที่
เงินไม่พอหรือว่าอะไรยังไงเนี่ยมันมีเหตุผลอะไรไหม
เพราะว่ามีสจขึ้นอภิปรายบอกว่างบสะสมเนี่ย
ที่ ครับ
นะครับท่านนายกเองเป็นคนยื่น
ครับ
ยติเข้ามาเงิน 85 ล้านที่กันไม่หมดแล้วทั้งเรื่องของเงินเดือนกรณีว่า
อืม
ของ ท้องถิ่น
ครับ
จ่ายไม่ได้เขาให้การ3 เดือนกันไป6 เดือน
อืม
<coughs> แล้วก็เงินอีกเร่งด่วน ปรากฏว่าสจบางคน 11 ท่านก็ขึ้นอภิปรายประมาณ 3-4 ท่านบอกว่า คือการสร้างสนามกีฬามันไม่ใช่เรื่องจำเป็นเร่งด่วน
อืม
ความจำเป็นเร่งด่วนคือกรณีเกิดเพศภัยพิบัติข้างหน้าเนี่ย
อ๋อ
<coughs> ถูกครับ <coughs> ที่จะถึงเนี่ย
อืม
<coughs> จะได้นำเงินส่วนนี้ ไปช่วยเหลือ
อืม
ผมก็ดูว่าทุกครั้งที่ผ่านมาในกว่าจะกระบวนการขั้นตอน
อา
เขากระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นอบต.ต้องรับผิดชอบก่อนโดยตรงเสนอเรื่องถ้ามันเกินศักยภาพเสนอเรื่องไปที่อำเภอ
อืม ครับ ครับ อืม
หรือให้ผู้ว่าประกาศเป็นเขตภัยพิบัติ
ครับ
ไม่ได้ใช้งบประมาณและส่วนหนึ่งกระทรวงก็บอกว่า กรณีเกิดทุกอย่างที่มันเร่งด่วนเนี่ย ท้องถิ่นสามารถใช้เงินได้เลยจำนวนที่กันไว้เนี่ย
อืม
แต่การเงินสะสมเนี่ย
ครับ
เกือบ10 ปี และก็สนามกีฬาสมัยนั้นสร้างโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดน่านสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดน่าน
อืม ครับ ครับ
เมื่อปี 2023
อืม
จนกระทั่งบัดนี้
ครับ
ถ่ายโอนภารกิจมา เรียบร้อยจะทำ
ครับครับ
ปรากฏว่าไม่ได้นี่ยังดีนะครับถ้ารัฐบาลเอาเงินให้แล้วนะ
อืม อืม
สร้างสนามกีฬาถ้าอบจ.ไม่ทำเนี่ยเสียหาย
ครับ
แต่ก็คงโชคดีของรัฐบาลไปที่ไม่ให้นั่นเพราะให้ก็ไม่ทำ
อืม
คือทุกคนมองอย่างนี้ว่า
ครับ ครับ
ถ้าเป็นภาพรวมของจังหวัดเนี่ย
อืม อืมอืม
เป็น
ครับ
ลักษณะโดดเด่นของจังหวัดใครก็อยากมาจังหวัดน่าน
อืม
ทีมฟุตบอลใหญ่ก็อยากมา
ครับครับ
นอกจากมาเที่ยวน่าน มาพบกับคนน่านอย่างมีความสุข
ครับ
แล้วมาแข่งกีฬาใฝ่ฝันมาก
ครับ อืม
ปรากฏว่า11เสียง
ครับ
เป็นการลงคะแนนแบบลับ
อ๋อแบบลับด้วยนะครับ
เวลาทำประชาพิจารณ์นี่เปิดเผยเรื่องของสาธารณะเรื่องของจังหวัดนี่ทำเป็นความลับ
ครับ ครับ
ก็สื่อไปถึงสจ.ทั้ง11ท่านและก็3ท่านที่ไม่ลงคะแนน
อืม ครับ
ท่านเล่นการเมืองมากไปหรือเปล่าชาวบ้านเขาตั้งคำถาม
อืม อืม ครับ
ผมก็ไม่รู้จะทำไงผมตามข่าวเรื่องนี้มันแต่ทำประชาพิจารณ์และอยากได้สนามกีฬา
ครับ ครับ อืม
ดีครับ
ผมสวัสดีครับพี่ปุ้ยครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
โยนเนาะนั่นก็ มันสจอเข้าไปดีกับมีคนดีกับนั่นก็หลายเนาะ
อืม
ผลประโยชน์ เท่าเคลียร์กันลงตัว มันก็ลงตัวมันก็น่าจะได้อยู่
ก็คือ
จะได้ฝากเรื่องไม้ที่เวียงสายนะครับ
<laughs>
แล้วบ่หายเลยครับไม่
เออ
ผม ก็แต่ไอ้หมูเฮียเนาะครับมัน ในบ้านผมไม่มาทำเฮียเนี่ย มันยากมันเย็นเนาะมาแผ่นสองแผ่นในโดนเนาะ
อา
นี่ไม่มาเป็นรถเทรลเลอร์นะครับ
อาเป็นรถเลยที่ต้นตะเคียนทองใช่ไหมครับ
สลักเขียน
ครับผม
อืม
ฝากให้ผู้เจ้าที่ที่เกี่ยวข้องชี้แจงกันนะครับผม
อืม โอ้
สวัสดีครับ
ครับๆโอ้จากเรื่องสนามกีฬามาเรื่องไม้เนาะแต่ว่าเอาเรื่องสนามกีฬาคืออย่างงี้ผมแสดงความเห็นแบบกว้างๆแล้วกัน
ครับ
อะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราฟังหลายๆท่านก่อน
สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับขอ
ครับ
เรื่องสนามกีฬานะครับ
ครับ
ผมเห็นว่าวิสัยทัศน์ของสจทั้ง11ท่านเนี่ยแย่มาก ท่านไปดูจังหวัดอื่นนะครับ ที่เป็น จะเจริญเนี่ยเป็นต้องสร้างสนามกีฬานะครับ
อืม
อืม
โมเดลกับ บอกต้องเอาง่ายๆจังหวัดใกล้ๆเขาเนี่ยจังหวัดแพร่เนี่ยครับเป็นมี
อื ม
สนามกีฬา
ครับ
3-4 สนามนะครับ
โอ้โฮ
แล้วก็เป็นการสร้าง คน กีฬาสร้างคนคนสร้างชาตินะครับ
ครับ
ท่านลืมไปแล้วครับวิสัยทัศน์ท่านแย่มากนะครับ
ครับ
ก็ฝากไว้อะไรตัวสจ11ท่านครับขอบคุณครับ
<chuckles> คืออย่างงี้ ผมกำลังจะพูดถึงเรื่องแพร่เลย เพราะว่าจริงๆเนี่ยพี่ปุ้ยผมบอกเลยว่าผมพาลูกไปเที่ยวแพร่
ครับ
เพราะว่าไปใช้สนามกีฬาเขาเนี่ยแหละครับ ก็คือว่าพาไปเล่นเขามีเขาเรียกพิพิธภัณฑ์ของเล่น
ครับ
เขาเรียกห้องสมุดของเล่นเด็ก ผมก็ไปเล่นที่นั่นนะครับ แล้วก็ไปเดินดูของสนามกีฬาเขาเยี่ยมมาก สนามแบดด้วย ผมก็ตีแบดนี่ผมทำ สนามเนี่ยคือไปพัฒนากันเอง ชมรมแบดครับ
แล้วผมถามว่าเวลาเขาเชิญสจไปเปิดงานกีฬาจะกล้าไปไหม คุณยังไม่ทำสนามกีฬาโมโหเป็นผมบอกอายผมอายสวัสดีครับ